อ่ะ
ไปแลกกันที่สนามบินกันบ้างแกภูเก็ตนะครับนี่มีการทำความสะอาดและนองริบบิน
ใช่ค่ะ
ชายหาดสะอาดนะครับนะได้ตั้ง800 โลที่ว่าปริมาณขยะที่เก็บได้นะโอ้ไม่ใช่น้อยนะ
อืม อืม
โดยนายมนชัยตะโมดกับผู้อำนวยการท่าอากาศยาน ภูเก็ตนะครับเป็นประธานเปิดโครงการท่าอากาศยานภูเก็ตรักชายหาดครั้งที่1ขึ้นโดยมีทางด้านของหลายพรรคส่วนเนี่ยเข้ารวมแล้วนะครับโดยการจัดกระเพือรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้ช่วยกันรักษาชายหาดนะครับปัญหาขยะนะครับการนี้ก็มีนางเปมิก้าซีซ่าคูคามรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานเนี่ยสนับสนุนธุรกิจบริหารพนักงานเนี่ยเข้ารวมด้วยนะครับนะโอ้กิจกรรมครั้งนี้เนี่ยถือว่าเก็บหญ้าได้ตั้งเท่าไหร่
เก็บหญ้าได้ตั้ง864 กิโลกรัมเลยค่ะก็ในพื้นที่เขาเก็บนี่ก็ตั้งแต่บริเวณซ่านปูร่วมนะคะจนถึงสนามหญ้าหน้าบ้านพักท่าอากาศยานภูเก็ตค่ะเขาก็มีการกิจกรรมดำเนินกิจกรรมเนี่ยด้านความรับผิดชอบต่อสังคมภายใต้แนวคิดที่ว่าสนามบินที่เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของชุมชน
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละเอา อืม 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 ครับ
AOT วิธีไม่ปลอดภัยรักชุมชนนั่นเองค่ะ
เราจะเห็นคนไปยื่นริมหาดแล้วก็ถ่ายรูปกับเครื่องบิน <laughs> น่าจะแถวนี้ใช่ไหม
อันนี้อันนั้นภูเก็ตค่ะ
นี่อะไรนี่
อันนี้ที่ร้านอ๋อภูเก็ตภูเก็ต
<laughs>
งงค่ะ